สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion คลิปนี้มาดูวิธีแยกคอปกบัวแหลมๆ เป็นเทคนิคการทำที่ง่ายๆนะคะ ออกมาเป็นคอบัวที่สวย จะทำเป็นคอบัวแหลมนะคะ ราบๆไม่ติดคอค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เสื้อชิ้นหน้า เสื้อชิ้นหลัง แล้วก็วางกระดาษไว้หนึ่งแผ่นนะคะสำหรับกดรอยออกมา เสื้อชิ้นหน้า ก็ใช้เข็มหมุดติดไว้ก่อนนะคะ ในส่วนของเสื้อชิ้นหน้า ให้เกยนะคะ ให้วัดออกไปนะคะ สักสองเซนติเมตร วางชิ้นหลังให้เกยกันสองเซนติเมตรค่ะ ส่วนคอเสื้อก็ให้ตรงกันนะคะ ติดสกอตเทปไว้นะคะ คอหลัง ให้วัดขึ้นมา คอหลังให้วัดขึ้นมา หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็จุดนี้ ให้วัดออกมา หนึ่ง เซนติเมตร ตีเส้นเลยค่ะ แล้วก็ให้โค้งนะคะจุดนี้ก็โค้งมา ค่อยๆไล่มาค่ะ มาที่กึ่งกลางหน้านะคะ คอปกกว้าง เจ็ด เซนติเมตร คอหลัง ถ้าคอหน้ากว้าง เจ็ด เซนติเมตร ปกคอหลังก็กว้างอีกนิดหนึ่งนะคะ ให้ใช้ที่ แปด เซนติเมตร ด้านนี้ก็ เจ็ด เซนติเมตร ขออนุญาตหมุนนะคะด้านนี้ก็วัดออกไปนะคะ สามจุดห้า เซนติเมตร จะทำเป็นคอบัวแหลมนะคะ สามจุดห้า หรือว่า สี่ เซนติเมตร ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็กดรอยคอปกออกมาเลยค่ะ คอจริงก็กดรอยออกมานะคะ ก็กดรอยเหมือนกันค่ะ ดึงเข็มหมุดออกมาเลยนะคะ แล้วก็โค้งเส้นตามรูปคอปกนะคะ แล้วก็เส้นคอจริงจะอยู่ด้านในนะคะ เราวัดดูนะคะ เส้นคอจริงกี่เซนติเมตร ได้ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร เวลาเราแยกก็ต้องให้ได้ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ ด้านนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางหลังเวลาวางผ้าวางสันทบ จุดนี้ที่เราสร้างตะเข็บขึ้นมาใหม่นะคะ ให้เราวัดออกไปนะคะ สอง เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นใหม่ค่ะ เส้นนี้เราไม่ใช้นะคะ ให้แบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันค่ะ แล้วก็แบ่งเป็นสามส่วนนะคะ กำหนดด้วยตาก็ได้ ในส่วนชิ้นหลังเราจะแยกค่ะ เราก็ตัดออกมาเลยนะคะ ตัดเลยค่ะ ย้ายขาดจากกัน แล้วให้แทรกกระดาษนิดหนึ่งนะคะ ในส่วนของคอ ก็นำมาแยกแทรกกระดาษนะคะ แทรกแล้วให้ได้ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรของรอบคอนะคะ ลองติดเข็มหมุดดูก่อนนะคะ แล้วก็วัดดูค่ะ ก็จะได้ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรพอดีค่ะ ก็แทรกกระดาษช่องละครึ่งเซนติเมตรนะคะ หรือว่ามากกว่านี้นิดหน่อยนะคะ เวลาวางผ้าชิ้นหลังก็วางสันทบนะคะ ก็จะได้เป็นคอปกบัวแหลมสวยๆนะคะ เทคนิคดีๆก็นำมาฝากกัน คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตาม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีค่ะ